สวัสดีค่ะ
ใครคนบางกอก
ใครเป็นคนบางกอกมาสนุกหน่อยเด้อ โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกมันหลายสองหลายวารถราลันกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปเดินมา เอ๊ะ ป้าคนแก่บอกผู้มาบางกอกต้องมองซ้ายขวา ระวัง เหยียบอ่างกะปิเดี๋ยวคนบางกอกเขาจะตำหนิว่าเราเสียใจนะ โอ๊ยป้าบนโกหก ฉันเดินจะลงเฝ้ามองซ้ายขวา ไม่เจอเลยอ่างกะปิหรือคนบางกอกไม่มีสติจะกินกะปิน้ำปลา โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายต่อหลายวารถราลั่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา บ้านบอกนู้นผู้ชายจับมือผู้หญิงได้ผู้หญิงจับมือกับผู้ชายแม้ช่างไม่อายใจกล้า บ้านบางกอกนู้นผู้หญิงเป็นแฟนผู้หญิงนั่นผู้ชายเป็นแฟนผู้ชายนั้นถ้าไปบ้านใครฟ้าผ่า โอ้โหนี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายสองหลายวา รถลากันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
อยู่ปหนึ่งไงจำไม่ได้หรอ
โอ้นี่หรือบางกอกผิดกับบ้านนอกตั้งหลายต่อหลายวา รถราลั่นกันวุ่นวายมากกว่าฝู ควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
เอาไปให้น้องได้แล้ว
อ่ะจากคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะน้อง bonus ติปหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็ของขวัญนะคะอ้าวมาอีกแล้วหนึ่งร้อยลูกมาอีกแล้วลูกรับรางวัลก่อนมาว่าป้าอ้อยเป็นผู้ช่วยลูกอ่ะป้าอ้อยเป็นผู้ช่วยโอ้ยนักร้องคนนี้นะคะไม่มีมือพิธีกรต้องมาจับรางวัลช่วยเลยนะคะเอามีอีกไหมคะ ฝึกเอาไว้เอายังไม่ถึงโอ้ยอยากให้นะลูกอ่ะอ่ะนะคะ เดี๋ยวลงไปมี